สวัสดีค่ะชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักรายปักษ์ให้ผลในช่วงระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กรกฎาคมนะคะ ก็ทำนายให้กับชาวกรกฎจำนวนมากๆนะคะ ลัคนากับราศีเนี่ยส้มปักหมุดไว้ให้ด้านล่างตรงคอมเมนต์ไปเช็คกันดูได้เลย ว่าคุณเกิดลัคนานี้ราศีนี้หรือเปล่านะคะ ส้มใช้หลักวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทย การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมค่ะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ใช่เรื่องของคุณคนเดียวทั้งหมดนะคะ ก็แนะนำให้นำเอาคำแนะนำจากไพ่นะคะ ต่างๆวิธีการแก้ไขปัญหาที่คุณได้ใช้วิจารณญาณในการดูนะคะ แล้วก็หยิบยกเอาไปใช้ให้เหมาะสมกับตัวคุณเอง จะเป็นประโยชน์มากที่สุด อันไหนที่คิดว่าไม่ตรงไม่ใช่ วิธีการแก้ไขปัญหาใดที่คิดว่าเอาไปแล้วไม่ดี ไม่ต้องรับไปนะคะ ถ้าต้องการคำทำนายที่แม่นยำรายบุคคลต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้นนะคะ ใครอยากจะดูดวงกับส้มหรืออยากจะเรียนดูดวงออนไลน์นะคะ เรียนการอ่านไพ่ยิปซีกับส้ม สามารถที่จะสอบถามเข้ามาได้ทาง ไลน์ Facebook ไอ จี หรือ Twitter ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ชาวกรกฎนะคะ ที่กด Subscribe นะคะ เป็นส่วนหนึ่งในการกด Subscribe นะคะ ตอนนี้ส้มช่องส้มถึง สองแสน ซับแล้วดีใจมากๆเลย ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะ แล้วก็ฝากติดตามกันต่อไปนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะคะ ก็สามารถที่จะกดได้นะคะ ก็ฝากให้กดด้วยแล้วกัน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพราะว่าถ้ากด Subscribe แล้วไม่กดกระดิ่ง บางทีมันอาจจะพลาดในบางคลิปได้นะคะ ก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจ๊ะ โอเคค่ะ เริ่มคนมีคู่กันเลยนะคะ เริ่มจากคนมีคู่นะคะ ก็คือเอ่อคนมีคู่แบบทั้งผูกมัดและไม่ผูกมัดนะคะ แล้วก็เอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะ มีการคุยกันมามากกว่า หก เดือนขึ้นไปเนี่ย เรียกว่ามีคู่นะคะ มีคู่กรณี โอเค เริ่มเลยค่ะ มีไพ่สี่เหรียญ เก็บเนื้อเก็บตัวนะเนี่ย มีใครคนนึงกำลังเก็บกำอะไรบางอย่างอยู่ เงียบๆ เบื่อๆ ในความสัมพันธ์ด้วยนะคะ แล้วก็มีการที่เก็บความสัมพันธ์ไว้มากกว่าหนึ่ง สำหรับเคสที่หนักๆนะคะ อาจจะมีการเก็บความสัมพันธ์ไว้มากกว่าหนึ่งก็ได้นะคะ ไอ้ที่เงียบๆเนี่ยไม่รู้ว่าเหมือนกำลังจับสังเกตอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะนะสำหรับคู่ที่โอเคอาจจะไม่ได้มีปัญหานะคะ เรื่องความเจ้าชงเจ้าชู้อะไรนะคะ เพราะว่ามันมีส่วนว่ามีคนที่กำลังจะระงับยับยั้งความเครียดอยู่นะคะ เป็นความเครียดที่อาจจะมีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ แล้วแบบเราไม่รู้ว่าเราจะเลือกดีหรือว่าไม่เลือกดีจริงๆเราไม่อยากเจ้าชู้เลยนะ เราไม่อยากเลือกเลย ทั้งๆที่มีคนเข้ามาให้เลือก งานนี้มีคนที่แบบว่าเสน่ห์แรงมากทั้งๆที่มีแฟนแล้วนะนะคะ เพราะมีเจ็ดเหรียญเข้ามาให้เลือกนะคะ กำลังพินิจพิเคราะห์หรือจับสังเกตอีกฝั่งหนึ่งด้วยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงจะทำอะไร แล้วตัวเองก็กำลังคุ้นครุ่นคิดกับตัวเองด้วยนะคะ กำลังคิดกับตัวเองว่า มีคนเข้ามาให้เลือกเราจะเลือกดีไหม หรือเราจะแค่เก็บไว้ในใจเท่านั้น อ่านะคะกำลังคิดแบบนี้อยู่นะคะ ในช่วงต้นปักนะคะ มาถึงในช่วงปลายปักนะคะ ครึ่งหลังประมาณช่วงวันที่เจ็ดที่แปดเป็นต้นไปเนี่ย อาการเบื่อหน่ายมีแต่พยายามจะไม่แสดงให้อีกฝั่งหนึ่งเห็นนะคะ จะจะไม่แสดงให้แฟนเราหรือเอ่อคู่กรณีเราเห็นนะคะว่าเรามีความเบื่อเบื่อแต่จะพยายามทำให้ทุกอย่างมันสดใสทำให้ชีวิตความรักมันเอ่อมันสดใสมันดีขึ้นในทุกๆวันนะคะ เราจะถึงแม้ว่าลึกๆมันจะมีอาการเบื่อกันในความสัมพันธ์บ้าง แต่ว่าพยายามทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะคะ แล้วก็ มีไพ่ Queen of Wands ด้วยนะคะ แต่ว่ามันเป็นอาการ พยายามทำให้ดีขึ้น แต่ว่าเหมือนกับเป็นอาการพยายามควบคุมอีกฝั่งหนึ่งด้วยนิดนึงด้วยนะคะ เป็นการที่เหมือนกับอยากให้เขาอะอยู่ ทำทำในสิ่งที่เราปรารถนาให้ทำเป็นแบบนั้นนะคะ เป็นอาการที่แบบออกจะควบคุมนิดๆหรือว่าเจ้ากี้เจ้าการหน่อยๆนะคะ ไม่ได้เยอะมากนะคะ เหมือนกับว่า ไปไหนมาไหนก็บอกกันด้วยนะ <laughs> อะไรประมาณนี้จะกลับกี่โมงอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็คือแบบเออ ในเมื่อเป็นคนรักกันแล้วอะค่ะ ก็บอกกันบ้างอะไรกันบ้างอะไรแบบนี้ หรืออาจจะมีความเจ้าระเบียบบ้างนะคะ คนนี้โดยเฉพาะอาจจะเป็นทางฝ่ายผู้หญิงก็ได้นะคะ แล้วก็ในช่วงประมาณปลายเดือนอาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ได้ด้วยนะคะ อาจจะเป็นคุณแม่หรือญาติผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงก็ได้นะคะ ที่อาจจะทำให้ มันอาจจะมีเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามานะ การบางบางคู่อาจจะมีในเรื่องของการตกลงในเรื่องของสินสอดด้วยนะคะ ที่มันอาจจะไม่ลงตัวนะคะ เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังคุยกันไม่ลงตัวก็ได้นะคะ หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาคนรอบข้างเข้ามาแล้วทำให้การคุยกันมัน ระหว่างแฟนอะมันเหมือนกับว่ามี เขาเรียกว่าอะไรมีปัจจัยภายนอกเข้ามาทำให้การคุยกันมันไม่ราบรื่นนะคะ ระวังในเรื่องเงินทองต่างๆนะคะ ที่จะคุยกันไม่ลงตัวนะคะ ในช่วง ปลายปักในช่วงประมาณ วันที่ สิบถึงสิบห้า ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ มันอาจจะมีเรื่องของการตกลงในเรื่องความสัมพันธ์ไม่ได้ คือคุณจะมีใหม่ใช่ไหม ทำไมไม่บอกเราตรงๆ ถ้าจะมีทั้งหมดเอาทั้งหมดฉันไม่ยอม เนี่ยค่ะ มันก็เลยเหมือนกับว่าคุยกันไม่ลงตัวนะคะ แล้วมันก็อาจจะเกิดการที่แบบในเมื่อคุยกันไม่ลงตัวก็ห่างกันสักพักไหมนะ อะไรประมาณนั้นนะคะ หรือว่าเป็นการตัดสินใจที่อาจจะไม่ไปต่อกันก็ได้นะคะ สำหรับคู่ที่ตกลงกันยังไงก็ไม่ได้ ไม่ยอมเข้าใจกันนะคะ อืม มันจะเป็นในลักษณะที่เอ่อ อย่างที่บอกค่ะว่าถ้าดูไพ่สรุปโดยรวมเนี่ยนะคะ จะเป็นในลักษณะที่มีคนเข้ามานะคะ มีมีใครคนใดคนหนึ่งที่มีคนเข้ามาแล้ว พยายามที่จะไม่ทำให้อีกคนหนึ่งได้รู้ค่ะ ว่าใจเราลึกๆอะเราก็อยากจะเลือกนะ แต่เรากลัว เรากลัวค่ะ เรากลัวคนที่อยู่กับเรา ว่าเขาจะรู้ ว่าลึกๆใจเราแอบเจ้าชู้ เออ นะคะ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้คุยกับคนใหม่ๆนะคะ ยังไม่ได้คุยหรอก แต่ว่ามีคนเข้ามาเหมือนกับว่ายื่น ยื่นความปรารถนาดีหรือยื่นความรักให้อะค่ะ แต่ว่าก็กลัวนะคะ เออ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือคนที่ควบคุมเราอยู่อะ แฟนเราเนี่ยน่าจะดุด้วยนะคะ แฟนของชาวกรกฎนะคะ หรือเป็นชาวกรกฎเองไพ่อาจจะเกิดขึ้นสลับกันนะคะ คือมีฝั่งใดฝั่งหนึ่งที่ดุมากจนทำให้อีก ให้อีกฝั่งหนึ่งไม่กล้าที่จะบอกว่าเฮ้ยอยากได้อีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าเกิดว่าพูดเนี่ย อืม ใครก็รับไม่ได้จริงไหม ส่วนใหญ่อาจจะรับไม่ได้ เออ อาจจะมีส่วนน้อยที่รับได้ แต่ส่วนใหญ่นี่รับไม่ได้แน่นอนนะคะ ก็เลยพยายามที่จะปกปิดความต้องการนั้นไว้อยู่ และทำให้ความรักกับคนที่ยังมีอยู่เนี่ยดีขึ้น <laughs> นะคะ โดย ปกปิดความรู้สึกตัวเองไว้อยู่เนาะ อ่ะ มาดูนะคะ สำหรับผู้ที่มีอิทธิพล นะคะ กับ ชาวกรกฎนะคะ ว่ามีชาวธาตุใดราศีใดบ้างนะคะ แล้วก็เขาจะทำอย่างไรกับคุณนะคะ ในช่วงปักนี้นะคะ ขอสามใบค่ะ เอ มีคนใจร้อนนะเนี่ย อืม โอ้ โอเคค่ะ ต้องระวังเลยแหละ อืม มีคนใจร้อน มีคนใจร้อน The Universe นะคะ The Universe นะคะ อันนี้ เอ่อ อาจจะเป็นชาวธาตุ ชาว อ่า เดี๋ยวก่อนนะ ชาววันเสาร์นะคะ อันนี้นะคะ เป็นชาววันเสาร์หรือว่าเป็นชาวธาตุดินนะคะ ก็คือชาวมังกรพฤษภแล้วก็กันนะคะ อาจจะมีการวนเวียนกลับมาของคนรักเก่าๆก็ได้นะคะ ซึ่ง เอ่อ มันอาจจะเป็นการเริ่มใหม่ในความสัมพันธ์เก่าๆก็ได้นะคะ แล้วก็คนนี้อาจจะท้อง ตั้งครรภ์นะคะ ชาววันพฤหัสนะคะ อาจจะตั้งครรภ์อยู่ก็ได้ในช่วงนี้นะคะ คือเขาค่อนข้างจะตั้งครรภ์ง่าย ถ้าเกิดชาวกรกฎอยากจะมีลูกนะคะ ช่วงนี้เขาค่อนข้างอุดมสมบูรณ์มากเลยนะคะ แล้วก็เขาน่าจะสามารถที่จะ เอ่อ ตั้งครรภ์ได้ด้วยนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีๆนะนะคะ ที่มีความสุขกันมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เอ่อ สิ่งที่ต้องระมัดระวังถ้ามันเป็นเคสที่ไม่ค่อยปกติ อาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆที่ผุดขึ้นมานะคะ ทางฝั่งเขานะคะ ทางฝั่ง เอ่อ ชาววันพฤหัสหรือชาวธาตุดินนี้ด้วยนะคะ ก็ต้องดูดีๆนะคะ ความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ใช่ความสัมพันธ์ใหม่กริบค่ะ แต่มันเป็นความสัมพันธ์ เก่าที่มาเริ่มกันใหม่นะคะ The Tower นะคะ The Tower ค่ะ คือชาววันเสาร์ อืม ชาวธาตุไฟ นะคะ เมษสิงห์ธนูก็ได้นะคะ หรือชาววันเสาร์วันอังคารอะไรแบบนี้ค่ะนะคะ อืม ใจร้อนค่ะ อาจจะอยู่ดีๆหายไปเลยไม่คุย นะคะ อยู่ดีๆหายไปเลยนะคะ ไม่คุยนะคะ นิ่งๆไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นการที่เขาอาจจะอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะคะ บางทีอาจจะแบบต้องการให้คุณเป็นอย่างที่เขาต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเขาอาจจะรับไม่ได้กับอะไรบางอย่าง แล้วมีการทะเลาะเบาะแว้งได้ เขาอารมณ์ร้อน เพราะฉะนั้นชาวกรกฎอาจจะต้องเวลาที่จะเข้าไปพูดไปคุยกับเขาในช่วงนี้อาจจะต้องรู้หน่อยนะว่าช่วงนี้เขาค่อนข้างที่จะแบบ อารมณ์ปี๊ดขึ้นง่ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆเข้าไปเนาะ เออ นะคะ transformation นะคะ สำหรับไพ่ใบนี้ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ สำหรับชาวพิจิกนะคะ ชาวพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงคืออาจจะมีการ เขาเลือกที่จะจบ ไม่รู้ล่ะเลือกที่จะจบกับฝั่งไหนอะนะคะ แต่น่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่เขาเลือกที่จะจบค่ะ ความสัมพันธ์นะคะ เออ อาจจะเป็นกับชาวกรกฎหรือว่า เอ่อ อีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์ก็ได้นะคะ นะคะ เขาเลือกที่จะจบความสัมพันธ์ค่ะ คนนี้เป็นคนที่รักแรงเกลียดแรงนะคะ เป็นคนที่รักจริงเกลียดจริงนะคะ คือถ้าไปกันไม่ได้หรือว่ามันจะต้องมีความสัมพันธ์รักสามเศร้าหรือคุยกัน เอ่อ ไม่ลงตัวอะไรก็จบก็ได้นะ เขาเป็นคนแบบนี้นะคะ อืม โอเคค่ะ มาดูกันสำหรับ การรวมไพ่ <laughs> จะลืมอีกแล้ว นะคะ การรวมไพ่นะคะ ถ้าไม่ขึ้นธาตุคนของคุณนะคะ ถ้าไม่ขึ้นธาตุคนของคุณมาดูรวมกันตรงนี้นะคะ ชาวกรกฎนะคะ แล้วก็ขยายความคนของคุณด้วยนะคะ โอ้ โอเค ส้มว่ามันอาจจะมีเรื่องของฮอร์โมนนะคะ นะ ถ้าคนนี้ตั้งครรภ์นะคะ อารมณ์ร้อนมากนะคะ ชาวกรกฎคะ คู่กรณีคุณนะคะ ผู้ที่มีอิทธิพลกับคุณ อารมณ์ร้อนยิ่งถ้าตั้งครรภ์นะ ยิ่งถ้าท้องนะ โอ้โห อารมณ์แบบ ไม่ได้เลย อารมณ์ไม่ได้เลย บางทีอาจจะมีการบอกเลิกแบบปุบปับฉับพลันด้วยอารมณ์ ด้วยอารมณ์ล้วนๆค่ะ เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจเขาให้มากๆ เนาะนะคะ แล้วก็ เอ่อ บางทีมันอาจจะเป็นการที่ อย่างที่บอกว่าในเคสที่หนัก มันไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์ แต่มันเป็นการที่เขาอาจจะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆ นะคะ อาจจะเป็น เอ่อ ความสัมพันธ์แบบ คนคนนี้อาจจะเป็นคนไกลนะ ชาว ชาววันพฤหัสเนี่ย อาจจะเป็นคนไกล หรืออาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่แลดูเด็กกว่าเราก็ได้นะคะ ตัวเขาเองอาจจะมีการ เอ่อ มีความสัมพันธ์ใหม่ทางฝั่งเขา ซึ่งอาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าที่กลับเข้ามานะคะ ตัวเขาเองอาจจะแบบ เข้าใจใช่ไหมว่ามีอารมณ์เบื่อๆเราลึกๆเนาะ แล้วก็ เหมือนกับเขาไปพอใจอีกฝั่งหนึ่ง อย่างที่บอกว่าเป็นในเคสหนักๆนะ มีการไปพอใจอีกฝั่งหนึ่งแล้วกลายเป็นว่าอารมณ์ฉุนเฉียวกับเรา อืม มีการ เอ่อ ไปพอใจไปรักใคร่อีกฝั่งหนึ่งมากกว่า แล้วก็มีการมีอารมณ์ฉุนเฉียวกับเรานะคะ หรืออาจจะอยากจบความสัมพันธ์กับชาวกรกฎไปเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ อืม โอเคค่ะ ประมาณนี้ ระวังอารมณ์กันให้มากๆนะคะ น่าจะมีฝั่งหนึ่งที่นิ่ง แต่อีกฝั่งหนึ่งอารมณ์ไม่ได้เลยนะคะ มาดูคนโสดค่ะนะคะ คนโสดชาวกรกฎนะคะ คนโสดชาวกรกฎเนี่ย ดูไว้หลายคนค่ะ <laughs> ยังไม่เลือกนะคะ ดูไว้หลายคนเนาะ นะคะ พยายามจะ เราไม่อยากเป็นคนเจ้าชู้เข้าใจค่ะ แต่เราต้องการเราต้องการเลือกในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะคะ เข้าใจส้มเข้าใจ นะคะ มีคนเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ คุณเก็บหลายคนไว้ในใจ นะคะ บางทีมันเหมือนกับโอ้คนนี้ก็ดีคนนี้ก็ใช่อ่ะ ไม่รู้จะเลือกใครดีเลยอ่ะ คนโสดอ่ะนะคะ อืม ถามว่ามีการเริ่มต้นคุยกับใครไหมในช่วงนี้อาจจะมีนะนะคะ เพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกไม่เบื่อนะคะ อาจจะมีแต่ยังไม่ได้จริงจังเท่าที่ควรนะคะ เอ่อในช่วงปลายปักเนี่ยอาจจะมีการเริ่มจริงจัง เริ่มคุยกับใครบางคนหรือเลือกคุยกับใครบางคน แต่ว่า เอ่อมันอาจจะเป็นในลักษณะที่คุยกันแล้วเนี่ย คุยกันแล้วแล้วมันไม่ลงตัว นะคะ คุยกันแล้วแล้วมันรู้สึกไม่โอเค คนโสดบางคนนะคะ มีคุณแม่ค่ะ หาแฟนให้ไม่ชอบ ไม่ว่าแม่เราจะหาแฟนแบบไหนให้ก็ตามนะคะ คืออาจจะมีการคลุมถุงชนหรือว่าแนะนำ นะคะ แนะนำคนให้เรานะคะ เออ แนะนำแฟนให้เรา แนะนำพ่อบ้านแม่บ้านให้เรา แต่ว่าเรารู้สึกว่า เราไม่เอาอะ เราไม่ชอบ นะคะ ทั้งๆที่คนคนนั้นอาจจะเป็นคนมีเงินนะคะ หรือเป็นคนแลดูมั่นคงก็ตาม ถ้าเราไม่รัก มันก็ยากนะ ชาวกรกฎจะเป็นอารมณ์นี้เลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีเงินด้วย แค่ขอให้รู้สึกดีอะนะคะ ชาวกรกฎนะ แค่ขอให้รู้สึกดี เพราะว่ามีความรู้สึกว่าในเรื่องเงินอะเราหาได้ โอเค วิธีทางไหนก็ได้คือเราหาเป็นอะไรประมาณนี้นะคะ ชาวกรกฎอาจจะคิดแบบนั้นนะคะ เอ่อบางคนเนี่ยอย่างที่บอกว่ามีการคุยกับคนใหม่ๆแล้วนะคะ มีการคุยกับคนใหม่ๆไปแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นช่วงที่เริ่มคุยกันแล้วมันยังไม่ลงตัวด้วยความที่เราเป็นคนจริงจัง ชาวกรกฎเป็นคนจริงจังกับความสัมพันธ์แล้วไม่ชอบให้ใครมาโกหกเราด้วยนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าเราอาจจะได้ไปรู้ความจริงอะไรบางอย่าง หรือเราอาจจะตั้งเงื่อนไขไว้แล้วเขาทำไม่ได้ อืม เราเราอาจจะแบบก็เรารักอะเพิ่งเริ่มคุยกันก็คืออยากให้แบบโทรหาสามเวลาได้ไหมแชทหาสามเวลาได้หรือเปล่าหรือมันต้องมีทุกวันนะเพราะคนเราเป็นเริ่มเป็นแฟนกันเริ่มคุยกันก็ต้องมีความสม่ำเสมอแต่มันอาจจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งรู้สึกว่าแบบมันทำให้เขาอึดอัด นะคะเพราะตัวเขาเองอาจจะมีอีกคนนึงที่คุยอยู่ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะโดยเฉพาะโดยเฉพาะใคร โดยเฉพาะชาววันพฤหัสหรือชาวธาตุดินมังกรพฤษภกัน นะคะเออชาววันเสาร์นะคะชาววันเสาร์นะคะส้มก็พูดผิดอีกแล้วนะเนี่ย ชาววันเสาร์หรือชาวธาตุดินนะคะชาวมังกรพฤษภกันนะคะเนี่ยเขาอาจจะมีการวนเวียนกลับไปหาคนรักเก่าด้วยนะคะหรือ เอ่อต้องระวังกับการที่เพิ่งคบกันแต่ว่าเขาอาจจะทำคุณท้องหรือคุณอาจจะทำเขาท้องก็เป็นไปได้คือ ติดลูกไวมาก เออนะคะ อันเนี้ยต้องระวังถ้าเกิดว่ายังไม่พร้อม อืมนะคะ ประมาณนี้นะคะ กับชาววันเสาร์หรือชาวธาตุดินนะคะ มีคนที่แบบว่าอยากอยากจะเข้ามาจีบคุณมากๆเลยนะคะ แต่เขาเป็นคนที่ใจร้อนมากแล้วก็อยากจะเข้ามาจีบคุณมาก แต่ว่าบางทีเนี่ยอย่างที่บอกค่ะ เราบังคับเขามากๆ เราอยากให้เขาเป็นอย่างที่เราต้องการ เพราะว่าเวลาเรารักใครเราก็จริงจัง แต่เขาอาจจะทนไม่ได้ อยู่ดีๆเงียบหายไปเลยนะคะ ในปักนี้นะคะ ก็คืออาจจะเป็นชาวพิจิกแล้วก็ชาวธาตุไฟนะคะ ก็คือเมษสิงห์ธนูนะคะเนี่ย อืมนะคะ อยู่ดีๆเงียบไปเลยค่ะ อาจจะทะเลาะหรือไม่ทะเลาะก็ได้บางทีไพ่ The Tower เนี่ยมันอาจจะหมายถึงการที่เงียบไปเลยก็ได้นะคะ คือหายไปเลยเป็นการบอกโดยอัตโนมัติว่าจบนะ จบแบบเงียบๆไปแบบนั้นนะคะ อืมโอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ในเรื่องของการวางตัวเนาะนะคะ การวางตัวที่ดีนะคะของชาวกรกฎนะคะ เพื่อการวางตัวเพื่อให้เกิดความรักที่ดีน่ะนะคะสำหรับทั้งคนโสดและคนมีคู่นะคะ เดี๋ยวขอหนึ่งใบ ของชาวกรกฎ Ace of Wands <laughs> แปดไม้เท้าหัวกลับนะคะ คือสำหรับไพ่ใบนี้นะคะ มันคือการที่สำหรับคนมีคู่นะ ไม่ควรเลือกใหม่นะคะ มีคนเข้ามาให้เราเลือกค่ะ แต่ไม่ควรเลือกไง มีคนมายื่นสิ่งดีๆให้กับเรานะคะ เรามีแฟนแล้วไงคะ ไม่ต้องคุยค่ะ ไพ่บอกแบบนี้เลยค่ะ ระงับยับยั้งไว้ค่ะ บล็อกได้ก็บล็อกค่ะ จะได้ไม่เกิดปัญหาทีหลัง ไม่งั้นแย่แน่นอนนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆคนของคุณน่ะเขาจ้องมองดูคุณอยู่นะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ว่า เอ้ย คุณจะทำอะไรแปลกๆหรือเปล่านะคะ คุณจะเอาคนอื่นเข้ามาในชีวิตอีกหรือเปล่า เขาคอยจ้องคุณตลอดเลยนะคะ ถ้าคุณทำนี่เขาพร้อมนะคะ ที่จะไฟท์กับคุณนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากมีปัญหากับตัวจริงของคุณนะคะ อย่ามีเพิ่ม ถึงแม้ว่าจะมีคนที่เข้ามา ไพ่บอกว่าระงับไว้ให้ได้นะคะ สำหรับคนโสดค่ะ คนโสดเนี่ยต้องดูดีๆ เพราะว่าคนที่เข้ามาอาจจะไม่ได้สม่ำเสมอ อย่างที่บอกไปเราต้องการความสม่ำเสมอ ถ้าเรารักใครเนาะ เราอยากจะคุยกับเขาให้มันต่อเนื่อง แต่เอ๊ะ ทำไมเขารับไม่ได้ ทำไมเขารู้สึกว่าการที่แค่ แค่แบบ เอาวันหนึ่งนะคะ วันหนึ่งแค่แชทมาหากันนะคะ หนึ่งประโยคสองประโยค มันเป็นเรื่องที่ลำบากมาก มันก็แปลกจริงไหมนะคะ เออ มันก็แปลกนะคะ คนเราทำงานแต่ก็ต้องมีเวลาพักอะ เอาอย่างน้อยเวลากลางวันทานข้าวอย่างเงี้ยค่ะ เอาแชทกินข้าวหรือยังเนี่ยก็เป็นเรื่องปกตินะคะ เออ สำหรับส้มส้มว่าปกตินะ นะคะ เออ อาจจะแบบช่วงแรกๆอะเนาะ เออ คนยังไม่ได้คบกันยังไม่ได้อยู่ด้วยกันอะนะคะ ถ้าตั้งใจว่าจะคบกันเป็นแฟน ก็ ก็ทุกวันก็ได้ช่วงแค่ช่วงพักกลางวันเองวันไหนลืมก็อาจจะเปลี่ยนเป็นช่วงเย็นช่วงอะไรเนาะนะคะสักสักวันละครั้งก็ยังดีนะคะไม่ต้องแหมไม่ต้องถึงสามเวลาอันนั้นก็เยอะไปนะคะแต่อันเนี้ยมันเหมือนกับว่าเขาแค่เล็กๆน้อยๆเขาก็ทำไม่ได้ไม่มีความสม่ำเสมอเพราะฉะนั้นดูดีๆเลยนะคะอืมเพราะว่าเขาอาจจะไม่ได้มีเราคนเดียวแหละนะคะมันเป็นสัญญาณเตือนอยู่แล้วนะคะอะไรที่มันไม่สม่ำเสมอคือมันไม่ปกตินะคะอืม โอเคค่ะ มาดูไพ่ Oracle กันค่ะมีอะไรจะแนะนำ ชาวกรกฎนะคะเพื่อให้เอ่อเป็นเป็นการแนะนำเป็นการให้กำลังใจในเชิงบวกนะคะให้กับชาวกรกฎเนาะ บางทีพูดอะไรผิดไปต้องขออภัยด้วยนะคะบางทีก็แบบมึนๆนะ มีมีมึนๆบ้างนะคะ responsibility นะคะสำหรับไพ่ใบนี้บอกว่าเออคุณควรรับผิดชอบเนาะนะคะในสิ่งที่คุณได้เลือกก็คืออย่าไปโทษคนอื่นนะคะเวลาคุณจะเลือกอะไรเลือกด้วยตัวคุณเองอย่างที่บอกว่าเออมีหลายเคสที่แบบให้หมอส้มเลือกให้ควรจะไปต่อหรือพอแค่นี้คะเลือกให้ไม่ได้นะคะส้มดูได้แค่อนาคตว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเลือกแบบนี้ส่วนการเลือกส้มต้องให้คุณตัดสินใจเอาเองนะคะคุณเลือกแบบไหนแล้วผลมันออกมาดีไม่ดีคุณต้องยอมรับว่าคุณได้คุณได้เลือกมันด้วยตัวเองอย่าไปโทษใครนะคะอ่าโอเคถ้าเลือกแล้วมันไม่ดีอ่าคุณจะเปลี่ยนไหมล่ะก็เปลี่ยนก็ได้เออนะคะเพราะฉะนั้นสิทธิ์ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวคุณนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าโทษใครและเลือกด้วยตัวเองนะคะ Archangel Gabriel นะคะมีความคิดสร้างสรรค์นะคะให้คุณมีความสดชื่นแจ่มใส อันนี้คือนางฟ้าที่เกี่ยวกับพลังงานความคิดสร้างสรรค์ส้มมีความรู้สึกว่าคุณนอกจากคุณพยายามยับยั้งที่จะไม่เจ้าชู้หรือว่าไม่คิดอะไรด้วยมันเป็นการกดในเรื่องของพลังงานความสดใสในตัวคุณนะคะคือคุณไม่ต้องพยายามเอาง่ายๆคือคุณปิดไปเลยดีกว่าสำหรับคนมีคู่นะคะ คุณน่ะ คิดถึงแฟนคุณคนเดียวก็พอ ไม่ต้องมาชั่งใจคิดแล้วว่าจะคุยกับคนใหม่ๆที่เข้ามาจีบคุณหรือให้ความสัมพันธ์กับคุณดีหรือไม่นะคะไม่ควรค่ะ ตัดไปเลยค่ะไม่ต้องคิดบล็อกไปเลยตัดไปเลยคิดถึงเอาเวลาไปคิดถึง แฟนคุณคนเดียวว่าจะทำอะไรให้แฟนเราวันนี้ทำอะไรให้เขารู้สึกดีบ้างแบบนี้ค่ะดีกว่านะคะสำหรับคนโสดทำ ทำหน้าตาให้สดชื่นสดใสส้มมีความรู้สึกว่าช่วงนี้คุณอาจจะค่อนข้างเครียดนะคะอาจจะมีความเครียดอาจจะ อย่างที่บอกบางคนถูกกดดันเนาะจากครอบครัวนะคะแล้วเราก็มีเรื่องงานเรื่องส่วนตัวที่เครียดด้วยนะคะค่อนข้างจริงจังอะในช่วงนี้เพราะฉะนั้นยิ้มเยอะๆสร้างพลังงานความสดใสให้กับตัวเองมันอาจจะทำให้มีสิ่งที่ดีๆกว่านี้เข้ามาก็ได้นะคะพลังงานสดใสจะดึงดูดพลังงานสดใสเข้ามา perfect timing นะคะความรักที่สมบูรณ์แบบของแต่ละคู่แต่ละคนแม้กระทั่งเป็นราศีเดียวกันนะคะมันก็มีช่วงเวลาที่ไม่เท่ากัน นะคะเพราะฉะนั้น ไพ่บอกว่าไพ่ใบนี้บอกว่าช่วงเวลาที่มันดีๆอ่ะช่วงเวลาที่คุณจะได้รับความรักที่ดีนะคะหรือว่า เอ่อมีการอยู่กับแฟนแฟนเป็นคนดีขึ้นนะคะ หรือว่าคนโสดจะได้พบคนที่ดีเนี่ยมันมีแน่นอน นะคะไพ่บอกแสงสว่างปลายอุโมงค์มันมีแน่ แต่มันใช้เวลาไม่เท่ากันในแต่ละคน เพราะว่าแต่ละคนมันอาจจะต้องผ่านการเรียนรู้การเติบโตทางด้านจิตวิญญาณในเรื่องความรัก การใช้เวลาแตกต่างกันออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็เออเอาเป็นว่า แนะนำว่าค่อยๆเรียนรู้แล้วรู้จักนำเอาสิ่งที่ผิดนะคะ มาสอนตัวเองแล้วก็เปลี่ยนวิธีการคิดสำหรับการคิดอะไรที่มันพลาดไปแล้ว ก็เปลี่ยนวิธีการคิดใหม่เผื่อมันจะดีขึ้นเผื่อมันจะทำให้การเดินไปที่ปลายอุโมงค์นั้นมันรวดเร็วขึ้นนะคะ ประมาณนี้เนาะนะคะ ให้มีความหวังดีๆไว้ค่ะว่าสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นแน่นอนแต่ว่าช้าเร็วขึ้นอยู่กับตัวบุคคลนะคะ ขอบคุณนะคะ ชาวกรกฎมากๆเลยที่ดูคลิปของส้ม ขอให้คุณมีความรักที่ดีๆ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ